ขอนำส่งการแบ่งปันจดหมายหนึ่งเดือนหนึ่งฉบับของชาวเต้าซิ่น จากจดหมายแบ่งปันคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 17 โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ เรียบเรียงโดยกองบรรณาธิการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงประเทศจีน เรื่อง พลังงานเชิงบวก นำพาอะไรแก่คนเราบ้าง ท่านอาจารย์เล่าว่า พลังงาน มีพลังเชิงบวกและเชิงลบ อันที่จริง สนามแม่เหล็กแห่งพลังงานเชิงบวกของคนเรา ก็อยู่ในใจของเราทุกคนนั่นเอง พลังงานเชิงบวก นำพาพลังชีวิตเชิงบวกแก่ร่างกายเรา หากทั่วร่างกายเรามีพลังชีวิตเชิงบวก และทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้คนทั้งหลาย กำลังวังชาของเรา จะยิ่งนับวันยิ่งสมบูรณ์ จะรังสรรค์สนามแม่เหล็ก แห่งพลังเชิงบวกของเราได้เองตามธรรมชาติ ผู้มีพลังเชิงบวก จะดึงดูดผู้มีทัศนคุณค่าที่เหมือนกัน และทำงานเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเชิงบวกด้วยกัน สนามแม่เหล็ก ที่สร้างพลังงานเชิงบวก คือการเน้นพลังชีวิตเชิงบวก เน้นจิตแห่งความรัก มีความประพฤติเรียบร้อย สุขุม เยือกเย็น ไม่สเปะสปะ ทำงานมีหลักการที่เน้นการให้คุณประโยชน์แก่ผู้คนที่ร่วมงาน ให้ประโยชน์แก่สังคม เป็นหัวใจที่สำคัญ โดยปฏิบัติในลักษณะของการพูด การทำงาน ที่ช่วยให้ผู้คนบรรลุความปรารถนาของเขาให้ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างหนึ่งของการยกระดับสนามแม่เหล็กแห่งพลังงานของตนในวงการธุรกิจ หาใช่เน้นกำไรทางธุรกิจไม่ แต่เน้นการใช้รูปแบบของธุรกิจ รูปแบบของผลิตภัณฑ์ และการบริการ มาดูแลเอาใจใส่ลูกค้าให้ดี โดยมีเป้าหมายนำพาตนและคนรอบข้าง ไปสู่สังคมที่ปลองดอง ชีวิตมีความผาสุก การสร้างสนามแม่เหล็กแห่งพลังงานเชิงบวก หลักการที่สำคัญหนึ่งคือ การละทิ้งอัตตา หมายถึงไม่ทำตัวโดดเด่น ไม่เป็นผู้มีอารมณ์ได้ง่ายๆ จะโดยส่วนบุคคลตลอดจนหมู่คณะและส่วนทั้งหมดก็ตาม เป็นผู้ที่เล็กกระจิริดตลอดกาล มีเพียงเป็นฝ่ายล้อมรวมเข้ากับส่วนทั้งหมด ทำให้มีสภาพแวดล้อม ที่ช่วยผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จอย่างกระตือรือร้น จึงจะก่อเกิดเป็นกลุ่มร่วมแรงร่วมใจกันขึ้นได้ในหมู่คณะหนึ่ง วิญญาณของคนทุกคน ต่างเป็นหนึ่งเดียวกับเต๋าที่ยิ่งใหญ่ในจิต มีความอบอุ่น และมีความคิดเชิงบวกในด้านตรง ความสัมพันธ์ระหว่างกันจึงจะใกล้ชิดกันมาก พลังงานของสนามแม่เหล็กแห่งหมู่คณะเช่นนี้ จึงจะทะลุฟ้าทะลุดิน จึงจะให้ความอบอุ่นแก่ตนเอง แก่ครอบครัว ธุรกิจ สังคม โลก และแม่ธรณีที่ยิ่งใหญ่ของเราได้ เมื่อคนคนหนึ่ง เปิดสภาวะจิตแห่งพลังงานเชิงบวกแล้ว ความคิดที่เกิดขึ้นเป็นแวบๆ ล้วนแต่เป็นแนวคิดเชิงบวก งานที่เขาทำจะได้ผลดีเลิศ ขอเพียงเปิดสภาวะจิตแห่งพลังงานเชิงบวก เราก็จะเป็นฝ่ายไปไถที่ไถนา ให้พื้นดินมีสภาพเหมาะแก่การเพาะปลูก เช่นนี้แล้ว จึงจะมีคนที่เริ่มจากเจตนาเชิงบวกที่ถูกต้อง ใช้ความคิดเชิงบวกที่ถูกต้อง เดินไปสู่เส้นทางเชิงบวกที่ถูกต้อง นับวันมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น มาอยู่ด้วยกัน บรรดาทรัพยากรทั้งปวง จะให้ท่านเป็นผู้รวบรวมพลังงานต่างๆ จะรวมอยู่ด้วยกันทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว สนามแม่เหล็กส่วนบุคคลของเรา จะเปลี่ยนจากพื้นที่เท่าแก้วชา ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น นับวันใหญ่มากยิ่งขึ้น จนใหญ่เท่าลำธาร คลอง เล็กๆ คลองใหญ่ๆ แม่น้ำ ทะเลมหาสมุทร ตลอดจนเชื่อมกับฟ้าดิน คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ประยุกต์ทำงานเพียงชิ้นเดียวคือ ให้เราทุกคนนำพาสนามแม่เหล็กแห่งพลังงานเต๋าที่ยิ่งใหญ่ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คน คัมภีร์เต้าเต๋อจิง มิใช่บรรจุอะไรเข้าไปในสมองของตน แต่หลังจากทำความรู้จักชีวิตของตนแล้ว รับรู้ว่าส่วนลึกของจิตใจตน ก็มีสนามแม่เหล็ก แห่งพลังงาน ที่ทำให้ก่อเกิดอย่างไม่หยุดยั้ง และทำให้สนามแม่เหล็กแห่งพลังงานนี้ สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ สร้างความสุขแก่ตน แก่ครอบครัวและสังคม สนามแม่เหล็กแห่งพลังงานนี้ไม่ใช่การคุยโวโอ้อวดตนเอง แต่เป็นการสำรวจตนเอง ใช้สติปัญญาสดใหม่ และพลิกแพลง ปฏิบัติตนให้เป็นอัตลักษณ์ และให้ความอบอุ่นแก่ผู้คนทั้งหลาย ให้สามารถเสริมสร้างพลังงานเชิงบวก แก้ไขปรับปรุงตนเอง จนสามารถปฏิบัติตน ให้ความอบอุ่นแก่ผู้คนทั้งหลาย อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดยั้ง จบประสบการณ์แบ่งปันคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 17 ที่กองบรรณาธิการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงประเทศจีน เรียบเรียงและเขียนมาแบ่งปัน กุหลาบรัตนสัจธรรม ผู้ถ่ายทอดประสบการณ์